อัวตีมาอนอัวตีตาแอนโอ้ยชาโคปังปังสิ คำใหญ่มาก ตอนเนี้ย กรอบกรอบใช่ไหมกรอบใช่ใช่มีก็ชอบกินชอบกินมาก หลังๆมาเราก็จะไม่ไปพูดเรื่องกฎเกณฑ์แล้วก็จะไม่พูดไปเพื่อนๆเราได้ผ่านโฆษณา stream อย่างน้อยๆเราก็หนึ่งอย่างที่มีเพื่อนๆก็พูดว่า ถ้าเรามีคลิปเรียวที่ยังไม่ถึงเท่าไหร่นะยังไม่ถึงหมดหน้าฝนแล้วแล้วเราก็จะนั่งเรื่องทานขนมให้เพื่อนๆดูเพราะเราโดนมาแล้วมันก็ใช่ไหม น้องพึ่งบอกว่าสวัสดีค่ะขอบคุณทุกท่านที่ยังไม่ได้เอ่ยนามนะคะขอบคุณน้องอ้อด้วยนะคะขอบคุณทุกๆท่านเลยจ้าขอบคุณมากๆเลย เอาไว้เจอกันบ้านแม่เล็กบ้าน <laughs> ชาโคเขาปอกมะพร้าวให้ดูค่ะ แล้วปอกมะพร้าวให้เค็ดเฮ็ดกินแรกค่ะใช่ใช่ไหมพี่สมบัติพี่น้อย เวทีพี่ลมเนี่ยค่ะพี่สมบัตินะ โกงสแบงบอกสวัสดีค่ะพี่อ้อพี่อ้อบอกว่าคุณอ้อบอกว่าสวัสดีค่ะทุกคนเล็กขาวๆน่ารักนะสวยนะดารณีอ่ะ สองสามมือนี้ขายดียุ่งมากก็นั่นไง ก็พี่เจนไปเปิดตาให้น้องนีไงที่เอามาปุ๊บแม่เล็กไพวันเห็นเลยใช่ไหม แม่เล็กไพวันเห็นเลยอ่ะพอส่งนี่มาปุ๊บเห็นเลย แซ่บหลาย อร่อย อื่นเข้ามาอะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเราพูดเรื่องนี้ไปมากๆเดี๋ยวก็โดนอีก <laughs> ไม่อยากพูดเรื่องนี้แล้วเพราะโดนไปแล้ว โดนไป2 วันรู้สึกสบายจังเลยหรือไม่ทำดีกว่าเลยเพิ่งก็พักไป3 วันเหนื่อยค่ะพอกลับมาพลังเพิ่มขึ้น ไม่สิของมีไม่เป็นอย่างนั้นสิพอมีได้เรามาถึงแล้วบางทีอาจจะแบบคนรอบข้างมาถามเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างคุยกับเขารู้เรื่องไงเพื่อนๆคุยกับเขารู้เรื่องไปแล้วทำแล้วถึงเส้นชัยแล้วด้วยได้โฆษณาแล้ว ที่ชอบโทรมาป่วนส่งข้อความอะไรมาป่วนเราอ่ะ เขาเตือนว่าคลิปไหนใช่ไหมของพี่สมบัติเตือนใช่ไหมของเจนเป็นคลิปที่แบบ ไม่ได้แบบไปมีเสียงเพลงหรือว่าไปดูที่แบบว่ามันเป็นอะไรที่แบบ ผิดกฎชุมชนอ่ะเนาะก็เลยงงว่าอยู่ดีๆเลิกทำเรื่องเปิดหมด ไอ้สร้างรายได้เนี่ย หรือว่าจะเลิกทำดีนอนคิดนะคะเมื่อคืนคิดไปคิดมาประมาณ4 ทุ่มหลับเลยพี่อะมันเป็นเฉยๆไปมันเหมือนคนอิ่มตัวจริงๆอ่ะเป็นเฉยๆไปเลย ก่อนหน้านี้เจนจะกระตือรือร้นมากเลยนะจะแบบว่าเฟซไม่ได้มา2 วันแล้วค่ะเมื่อวานนี้ก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลยเพราะว่าเป็นแบบเป็นครีมล็อกเลยอะค่ะแล้วก็ไม่สามารถไลฟ์สดได้ พักผ่อนคลิปก็ไว้เยอะถ่ายคอนเทนต์ไว้เยอะคลิปสั้นคลิปยาวไว้เยอะ แต่ก็ไม่สามารถลงได้เมื่อวาน วันนี้ลงแต่ตี 4เลยค่ะ สะใภ้ขายน้ำเก๊กฮวยนะโอ้ ไอ้เจ้าเอ๋อันนิชาพัฒน์บอกว่าแก ไอ้โต๊ะหลังบ้านก็น่านั่งนะพนันอันนิชาพัฒน์ส่วนไปนั่งหลังบ้านเอ้าชาโคกันการบักเผาแล้วพี่น้อง แต่รู้สึกดีนะไปหาดารานีแล้วแบบ ขาวๆน่ารักนะสวยนะดารานีอ่ะ 2-3 มื้อนี้ขายดียุ่งมากก็นั่นไง ก็พี่เจนไปเปิดตาให้น้องนีไงที่ไหมเราทำให้ไปถึงฝั่งถึงเส้นชัยว่ามีคนมาถามว่าเป็นไงบ้างถึงหรือยังใกล้หรือยังเราจะได้บอกได้ไงทำแล้วค่ะทำได้แล้วทำถึงฝั่งแล้วด้วยอะไรเงี้ยร้านจะขายได้เฮงๆปังๆ ชาโคก็อยากกินขนมนี้ด้วย ขอบคุณที่มาอุดหนุนนะพี่เจนไม่สามารถเข้าได้ไงไม่รู้ เซลสั้นหมดอายุเขาจะมีขึ้นบอกนะคะเขาจะมีขึ้นบอกเลยว่าเซลสั้นหมดอายุ เล็กขาวๆน่ารักนะสวยนะดารานีอ่ะ 2-3 มื้อนี้ขายดียุ่งมากก็นั่นไง ก็พี่เจนไปเปิดตาให้น้องนีไงที่วันหนึ่งพอคนมาทำเยอะๆแล้วเรามาเจออย่างนี้มันก็เป็นเหมือนจุดอิ่มตัวแต่ท่านไหนที่ยังทำแล้วมันไม่ถึงมันก็แบบไม่ได้สิเราต้องทำให้ถึงฝั่งทำให้ถึงเส้น นะพี่ต้มมาพี่ต้ม โอ้ยชาโคกันเดี๋ยวเนาะเอาชาโคอ่ะ ถึงฝั่งแล้วถึงฝั่งของเพจไอ้ของ Facebook ไปแล้ว ได้โฆษณา stream ไปแล้วแล้วเราก็มาเร่งเรื่องทางเพจเผื่อเพจจะไปควบจะไลฟ์สดอีกไม่นานว้าวขอบคุณมากค่ะคุณกมลฟิชเชอร์แมนโอ้ยอารมณ์ไหนเนี่ย อารมณ์คิดถึงภรรยาเหรอค่ะใช่ใช่ไหมพี่สมบัติพี่น้อย เวทีพี่ลมเนี่ยค่ะพี่สมบัตินะ โกงสแบงบอกสวัสดีค่ะพี่อ้อพี่อ้อบอกว่าคุณอ้อบอกว่าสวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว creator ทุกๆท่านวันนี้ก็มาทักทายยามเย็นๆเหมือนเช่นเคยแต่ก็ไม่เช่นเคยเพราะว่า มาเข้าไปทุกรูปแบบเลยไปหาความรู้ทุกที่เลยค่ะ สวัสดีค่ะสาวพึ่งสาวแพทย์สตอรี่สวัสดีค่ะน้องพึ่งคนสวยเมื่อกี้ หั่นตับอยู่ <laughs> คลิปดารณีก็โดนอีกใช่ไหมโอ้ย คลิปทำไอ้นั่นโชว์อ่ะก็ ทานขนมกันค่ะ เป็นขนมที่ว่าตอนสมัยเด็กๆอะชอบมาก ถุงละ50 สตางค์นะ คือว่าสวนน้องสาวมาน้ำในดารณีค่ะหรอ คือว่ามาสนามเมืองนั้นพี่เจนกับดารณีอันพักกันเต้นจนว่า นี่พี่เจนมาท่านในปล่อยคลิปหมดแล้วน่ะด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ใช่ไหมแต่ก็ถามว่าอยากทำต่อไหมก็ตอนนี้นะมีความรู้สึกแบบ มันรู้สึกไปอย่างเงี้ยเพื่อนๆมันแบบเฉยๆนั่งทำนอนตั้งแต่4 ทุ่มตื่นมาทีตี 2เป็นแบบเหมือนนอนไม่หลับตั้งแต่ตี 2จนถึงตี 5นั่นแหละทำได้พอติห่างๆแล้วก็คอมเมนต์แล้วก็ขอฟังแล้วก็อาจจะออกมาแล้วก็เข้าไปฟังใหม่เอาอะไรเงี้ยค่ะ ห่างๆเอา เขาอาจแจ้งรายงาน ปักชาโคคือม่าน มาอ่อนอัวติมาอ่อนอัวติตาแอนโอ้ยชาโคคืนนี้ต้องมีตอบแทนด้วยนะ <laughs> ค่ะอ้าวเห็นแล้วอ้าว แม่เล็กไพวันบอกเห็นแล้วค่ะเห็นคอมเมนต์แล้ว เฮียส่งได้ รู้สึกดีอ่ะเพื่อนๆได้นอนก่อน 4-5 ทุ่มแล้วรู้สึกดี นั้นหรืออยู่ในสวนหรืออยู่ในสถานที่ตรงนั้นน่ะที่มีเวลาทำจริงๆอาจจะมีคนช่วยถือกล้องมีคนช่วยทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีทำคลิปเรียวอะแบบนี้ มันหก มันก็สิหก ใส่กับ ให้พี่ไข่ต้มกินด้วย แล้วจะมากินขนมพี่น้องแล้วมาขอกินขนม <laughs> ขนมปังปังเถอะ คำใหญ่มาก รู้สึกดีรู้สึกเมื่อวานนี้นอนแล้วแบบ นอนตั้งแต่ 4 ทุ่มแล้วก็ตื่นมาตี 2กว่านั่นแหละรู้สึกดีจังเลยอะ รู้สึกเขาพยายามดันขึ้นมาเยอะอยู่นะคะจากได้วันละ10-20ท่านก็กลายเป็นวันละ40อยู่วันละ40 50บางวันก็70ท่านอยู่ก็เริ่มขึ้นมาอยู่หน้าเฟซได้เลยมันเป็นลูกกุญแจค่ะลูกกุญแจล็อกไปเลยลูกครีมล็อกไปเลยค่ะไม่สามารถเข้าได้เลยดูอะไรไม่ได้เลยกดอะไรก็ไม่ได้เลยวันแรกกดได้เคยเป็นไหมเพื่อนๆเหมือนเวลาเราไปทำอะไรสักอย่างหรือเราไปทำธุรกิจอะไรสักอย่างแล้วมันแบบเหมือนมันอิ่มอะแล้วมันอิ่มแล้วมันอยู่ตัวนี่ไงที่คน สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวครีเอเตอร์ทุกๆท่านวันนี้ก็มาทักทายยามเย็นๆเหมือนเช่นเคยแต่ก็ไม่เช่นเคยเพราะว่า มันความรู้สึกว่าเหมือนที่เจนพูดตั้งแต่ต้นๆว่าเหมือนเราไปทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วแบบว่า เราทำมานานๆแล้วแบบว่าเราประสบความสำเร็จแล้วเรารู้สึกไหมเราทำให้ไปถึงฝั่งถึงเส้นชัยว่ามีคนมาถามว่าเป็นไงบ้างถึงหรือยังใกล้หรือยังเราจะได้บอกได้ไงทำแล้วค่ะทำได้แล้วทำถึงฝั่งแล้วด้วยอะไรเงี้ยขอบคุณพี่ๆขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่านเลยนะคะขอบคุณกกสแบงแพงมาโรดขอบคุณแม่เล็กไพวันขอบคุณคุณกมลฟิชเชอร์แมนขอบคุณพี่สมบัติจะไม่เห็นคอมเมนต์กัน แม่มัน คือว่าสวนน้องสาวมานำในดารณีค่ะหรอ คือว่ามาสนามเมืองนั้นพี่เจนกับดารณีอันพักกันเต้นจนว่า นี่พี่เจนว่าท่านได้ปล่อยคลิปหมดแล้วน่ะโผล่มาคุกคามเรามากๆอ่ะเราไปส่งรายงาน Facebook เลยใช่ไหมว่าคนเนี้ยคุกคามเราเรายังเคยส่งไปเลยนะเขาอาจจะส่งมาอย่างนั้นบ้างก็ได้ใช่ไหม เอาใส่กระปุกมาก็ได้ ใช่ไหมใส่กระปุกมาแล้วก็เดี๋ยวพี่เจนจะเพราะว่าแถวนี้มันมีร้านไอ้นี่อยู่ ร้านขายกระปุกที่แบบน่ารักนะเม้นปกติใช่ไหมวันนี้เจนไปบ้านใครอ่ะที่ไปดูไลฟ์สดเจนก็ไม่ค่อยกล้าไปอยู่ไลฟ์สดนานๆแล้วก็ไปคอมเมนต์นานๆเหมือนเราเจออะไรแบบนี้ มันหก มันก็สิหก ใส่กับในบ้านไอ้ในหมามิเจนไป ยุงหลายเด้อ ยุ่งหลายเด้อ จ้า ขนมอะไรสุดยอดสุดยอดเลย นั่นแหละ เราก็อยากอย่างไม่ต้องไปเอ่ยถึงคนอื่น อย่างน้องต้นกล้าใช่ไหมน้องพึ่งเขาที่เขาทำคอนเทนต์ที่ว่านั่นแหละ ตก จะทำเนี่ยทันไหมปีใหม่ พี่เจนจะเลี้ยงปีใหม่วันที่23 ธันวาทันไหม ถ้าทันก็จัดมาดารณี พี่เจนจะได้ปังสองคลิปเลยผ่าน อ๋อ ปังสองคลิปเลยผ่านใช่ไหมคะ คุณบายจัน สุดยอดเลยค่ะ สุดยอดเลย ชาโคมานี่มา ชาโค ช่วงนี้โดนกันเยอะ ทำอะไรก็แบบผวากันเลย ผลประกอบการวิ่งดีไหมคะ มีไม่ค่ะ มีว่าไม่ค่อยเท่าไหร่นะน้องพึ่ง ไปเรื่อยๆ แต่ก็ขึ้นนะ แต่ก็ขึ้น แต่ก็ไม่ได้ว่า